การสู้รบอิสราเอลกับฮามาสตอนนี้เกือบสองเดือนแล้วนะคะ ที่ยังไม่มีท่าทีว่าจะยุติเรื่องของการสู้รบกันเลย
ค่ะ
ท่านนายกก็เป็นห่วงค่ะ แล้วก็กังวลต่อสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมในฉนวนกาซาที่ย่ำแย่ลงไปเรื่อยๆ พร้อมทั้งเรียกร้องให้ขยายเวลาหยุดยิงชั่วคราว แล้วก็ขอให้แก้ปัญหานี้โดยสันติบนพื้นฐานของแนวทางของสองรัฐสอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศ แล้วก็ตั้งระเบียงมนุษยธรรมในฉนวนกาซาด้วยค่ะ ผู้สื่อข่าวก็ได้รายงานนะคะคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านก็ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน X แล้วก็ระบุว่าผมมีความกังวลต่อสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมในฉนวนกาซาที่ย่ำแย่ลง จนส่งผลให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์ต้องทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก ประชาคมระหว่างประเทศจำเป็นต้องตอบสนองต่อความต้องการด้านมนุษยธรรมอย่างเร่งด่วน ประเทศไทยขอสนับสนุนการเรียกร้องให้มีการขยายเวลาการหยุดยิงชั่วคราว และตั้งระเบียงมนุษยธรรมในฉนวนกาซา รวมทั้งสนับสนุนการแก้ไขความขัดแย้งโดยสันติ บนพื้นฐานของแนวทางสองรัฐที่สอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศโดยด่วนครับ อืม
คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือที่บอกว่าเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในเมืองกาซาซิตี้ก็คือโรงพยาบาลอัลชีฟาที่ถูกโจมตี คือทำให้ตอนนี้เนี่ยในโรงพยาบาลไม่มีไฟฟ้า
ค่ะ
ไม่มีน้ำสิ่งที่น่าเป็นห่วงเนี่ยนะคะคุณผู้ชมพอไม่มีไฟฟ้าแล้วคนที่จะต้องได้รับการรักษาอย่างเช่นเด็กที่เกิดก่อนกำหนดก็ต้องอยู่ในตู้อบ
อืม ค่ะ
ก็ไม่มีไฟฟ้าแล้วนะคะ คนที่เป็นผู้ป่วยโคม่าก็ไม่มีไฟฟ้าเช่นกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่าเหตุการณ์ความสูญเสียมันเกิดขึ้น แล้วก็ขยายเป็นวงกว้าง